สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาต่อ อี พี แรกนะคะที่นำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับ เอ่อ เข้ามาทำบุญวัด วัดสมานรัตนารามนะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่วัดนะคะ แต่เราจะมาพามาดูในโซนของการขายผักสดนะคะ ก็มีผักสดเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ขายปริมาณมากๆเลยนะคะ ราคา ราคาย่อมเยานะคะ บาง บางอย่างก็ถูกกว่าทั่วไปนะคะ บางอย่างก็อาจจะเท่ากับตลาดอื่นๆนะคะ ก็มีทั้งยอดอ่อนทานตะวันค่ะ แล้วก็หลายอย่างนะคะ ขิง มีบวบนะคะ มีเยอะเลยค่ะ
แต่อันนี้ต้องโอเคไหม เหมือนกันเหมือนกันคล้ายกัน เหรอ เออ มะละกอยี่สิบลูกใหญ่ ใช่ใช่ใช่ดูแล้วมันจะตัวหน่อย
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมะเขือสีม่วงนะคะ
เหรอ
มะระก็เยอะนะคะ เห็นใครๆก็นิยมกินกันค่ะ มีคนบอกว่ากินสดแล้วไม่ขมนะคะ ก็ยังไม่กล้าลองนะคะ มีทั้งหน่อไม้มะนาวค่ะ
เอาไปคั้นน้ำเก็บได้
ตัวนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบมีโปรตีนสูงมากนะคะ แนะนำให้ทานค่ะ
เยอะมาก ไหนๆก็มาแล้วซื้อเป็นทีเดียว สิบมะม่วง อันนี้มะม่วงขมิ้นไหมน่าจะใช่
มีมะม่วงนะคะ เหมือนมะม่วงขมิ้นค่ะ
ไม่ใช่ มะม่วงมัน
อ่า ไม่ใช่ มะม่วงมันเดือนเก้านะคะ แล้วก็มีผักแพรวด้วยนะคะ ผักชนิดนี้กลิ่นหอมนะคะ ใส่ลาบเหนือได้ค่ะ
ไม่มีน้องเปล่า
มีแมงลักค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ
อ๋อแต่ละสีหนูปลูกแล้วอันนู้นปลูกได้แล้ว
ร้านบริเวณนี้นะคะ น่าจะเป็นของชุมชนที่นำมาวางขายค่ะ ก็จะมีผักแบบผักพื้นบ้านนะคะ ผัก อ่า รากบัวเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ
ป่ะ สินค้าเยอะอะวันนี้ ตะไคร้ ซื้อตะไคร้นี้ก็ได้นะเพราะฝั่งโน้นมันเยอะไป
สิบบาทเออใช่ใช่
ฝั่งโน้นยี่สิบไง อ่า
อุดหนุนชาวบ้านด้วย
<laughs>
อันนั้น
ใช่ใช่นี่ขนม
อันนั้นเขาน่าจะรวยแล้ว
<laughs>
อุ้ยโป๊ยเซียนอ่ะ หนูปลูกได้อย่างเดียวคือโป๊ยเซียน
ฮะ
หนูเป็นคนขี้เกียจรด
เออสวยนะดอกใหญ่มากเลยอ่ะ
หนูเป็นคนที่เกียจรดน้ำต้นไม้
อุ้ยป๋องสองต้นร้อยห้าสิบ
แปดแปดสิบเก้าสองต้นร้อยห้า ดอกใหญ่มาก
เอ่อต้นละเท่าไหร่
ต้นละเจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าอ๋อก็จะลดหน่อยนึง โอ้ดอกใหญ่มากเลย อันนั้นสองต้นสามร้อย
เก่าอ่ะ
ทำไมดอกนี้มันใหญ่ใหญ่
ใช่
อุ้ยข้างหลัง เอาข้างหลังใหญ่นี่ไง
เก้า
สวยนกน้อยนำโชค อ๋อนี่เหรอนกน้อยนำโชค
หยกนำโชคเนี่ยนกน้อยหรอ
หยก หยกหยก
สวยอ่ะ
อืม รู้สึกว่าเราฝากไว้หลายต้นนะยำ
เนี่ย ขอละทำไม
อ่ะก็ถูกแล้ว ถูกแล้วส่วนใหญ่
ถูกถูก
อ่ะ
นี่ซื้อว่านำพี่นางกุ้งกุ้ง
ถูกนี่ไงกุ้ง
ร้อยห้า
กิโลละใช่ไหม
นาที
ลูกพีช ลูกพีชมะเฟือง เสาวรสเสาวรสน่ากินใช่ใช่เขานิยมปลูกเสาวรสพันธุ์แบบนี้ที่มันหวาน
อืม นั่นน่ะ
เอ่อลูกอะไรนะ
สตรอเบอรี่ด้วยนะ อืมอะโวคาโดพี่นางมีต้นด้วยเอาต้นไหม
ใช่ <laughs> น่ารักไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ต้นเดียวเองมันไม่ให้เลือก
สายข้างนอก
ไม่ให้เลือก กว่าจะถึงวัด
นี่นี่ถ่ายฝั่งเดียวนะอีกฝั่งไม่ถ่าย
กว่าจะถึงวัด
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่ตกใจอะพี่เห็นหางอันนั้นอะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมันเป็นของ
ปลาดุก อุ้ยสองสี่
สองสี่มีไข่เลยจ้า
เลขไหนดีจ้าดูก่อนได้นะ
กี่ตัว สามสี่ตัวร้อยอ่ะ
โลนึงนี่ประมาณกี่ตัวคะ
หกตัว
อ๋อ
ได้อยู่นะ
อ๋อหนูเนี่ยหนูสั่งอย่างนี้แหละจำได้แล้ว
อืม แล้วหมอไปทำอะไรทอด
อ๋อ
ทอดใช่ไหม
อืม
ถ้าไซส์นั้นลงมาหน่อยก็นั่นไง
เออนี่ปลาสลิดอันนี้ปลาสลิดเหมือนกัน
อืม
นี่ปลาช่อน
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อไปฝากก็ได้
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว
ซื้อไปฝากหรือว่า ซื้อไปแล้วเก็บตังค์ไป เก็บเงินไป
ได้เหรอ ไปโรงพยาบาล เนี่ย
อือหือวัดสอง คือถืออย่างเดียวไม่ได้ดูกล้องก็เลยไม่รู้ว่าภาพถ่ายออกมาเป็นยังไง
ค่ะ ก็พบกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ